เปิดช่องไปเลย โอ้ย
นะครับ ผมเข้าได้แค่นี้เล่นไม่เป็นต่อ
วิดีโอบ่ฮะ
ไม่ใช่นะ
อืม
นี่ครับ เอา
อืมช่องพ่อใหญ่หนวด
ครับ
เขียนเขยก็ผิดด้วยเนี่ย
พูดเอาพี่
พ่อใหญ่หนวดเขยเชียงรายว่างั้น
เอาพี่กดออกได้นี่
เอ่อกดติดตามกดวิดีโอ เนาะ ทางวิดีโอ วิดีโอของคุณ อืมนะจ๊ะไปถามตาป๊อกก่อน <laughs> มันต้องเข้า เออ
ต้องทำตะปอกว่ะครับ
เออไปถามตาป๊อกให้ให้ตาป๊อกกดเข้าพี่ก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> บางทีก็
แล้วตะปอกหนึ่ง
สวัสดีจ้าสวัสดีงามๆจ้า
ห้องนี้บอกครับ
เอออยู่ห้องนู้นเนี่ยเออ สวัสดีจ้าสามคนดูจ้าพ่อใหญ่หนวดกำลังวุ่นกันอยู่เมื่อกี้ก็ได้กำลังว่าจะเฮ็ดกับข้าวอยู่จ้าพี่น้อง ก็เลยว่าอันยืม
เอาผมตอบคอมเมนต์นะนะ
โทรศัพท์น้องนี่ล่ะพ่อได้อันเว้าได้จากับพี่กับน้องว่าซั่นบัดนี้ยายหนวด กดบ่ถูกแด่ <laughs> อันบ่าวทั้งน้องเพิ่นกำลังมาจ้าบ่าวทั้งน้องเพิ่นกำลังมาอืม ก็มามากินข้าวกินปลาครับไอ้ ยายหนวดนี่ล่ะ เอ้าบ่าวโจ้ก็มาบ่หั่น
ครับครับ
เออเอามามามาสั่นสวัสดีห้าคนดูจ้า
ต้มม่วนแล้ว
เออเอาบ่าวโจ้สีบุญเรื่องก็มาพี่น้องอืมเพิ่นน่ะก็มาฮอดเมื่อกี้นี่ล่ะนี่คันสิแม่นเด้อ
ใส่ ห่อครับ
อืม
ตอนนี้ก็รู้แหละ
เมื่อกี้นี่ขอขมาลาโทษเด้อพี่น้องเด้อยายหนวดกดว่างเร็วโพดเพราะว่ายังตียายหนวดกัน เหลียวเห็นไฟทั้งฝุ่นกำลังลุกอยู่แต่นายายหนวดก็เลยเฝ้าไปดับ เออมาแล้วพี่น้องนี่บ่าวโจ้สีบุญเรืองเอ้าเขามานั่งพี่น้องอ่าเขามานั่งทางในพี่
หืม เฮ้ย มันนั่นอยู่มันอุ่นอยู่
บ่
ครับแต่ว่ามันจะเข้าไป
ยังบ่ทันได้ต้มเลยนี่กำลังสิต้มไว้ๆนี่มามามาเข้ามาเข้ามา
หืม ครับครับ
บ่ นี่แหละพี่น้องป้องไปเฮ็ดแล้วล่ะที่ได้ห่อห่อไปสู้กันอยู่กันกินสู้ผู้สู้คนเด้พี่น้องนี่
เข้าตรงไหนนะครับ
โอ้ทางนั้นก็มืดแล้วเนาะในหันก็ได้ โอ้ย
เอาแล้วเลย <laughs>
<laughs>
อันนี้ดีครับ ได้ได้ได้
อืม บ่โจ้แล้วยางไปทางใดล่ะ
อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาหยัง
อืม
นี่สิคอมเมนต์บ่
อืม
นี่ครับ แกแกยัง
สวัสดีเจ็ดคนดูจ้าสวัสดีแปดคนดูจ้าสวัสดีแปดคนดูจ้า <laughs> ยายหนวดเมื่อกี้ขอโทษขอขมาลาโทษเด้อพี่น้องปองไป กดไว้โพดเพราะยังเตียน มันยากอยู่ทั้งเต่ายายหนวดเห็น เต่าใหม่ยายหนวดก็เลยเฝ้ากดสะก้อนซะเนาะอย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาลาโทษเนาะ สวัสดีเจ็ดคนดูจ้าสวัสดีแปดคนดูจ้า มาเด็กอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ที่คำที่เด็กอีกแล้วล่ะนี่ก็ได้ กำลังสิต้มน่องงัวพี่น้อง นี่ พี่น้องกำลังสิต้มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรถไล่ไม่บ่อยบ่
ครับผม
พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นคอมเมนต์บ่อยครับ
แม่นบ่
เอ้าเอ้ามันเป็นรายการสำหรับเด็กจังซี่แหมมัน ขึ้นจังซี่แหมสิบ่ได้แก้ไขเลย
บ่นะยายหนวดลงไปก็ กดเพื่อไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กเนาะ อืมเอาบ่าวโจ้เข้ามาทางในพี่มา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 เข้ามา
ครับครับครับ
เข้ามามานั่งพี่มาตำบักหุ่งสุกินเด้อมื้อนี้น่ะมา
เอามาหัวหน้า
อืม อืม
อืม
เข้ามานั่งทางในพี่เอออันนี้ก็บ่าวโจ้สีบุญเรืองก็มาเลยพี่น้อง
เอ๊บ พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง
เออบ่าวโจ้สีบุญเรืองเฮาอืม
นี่คอมเมนต์ไม่ได้
โอ้ยขี่ด่วนมาเลยได้ยินข่าวอ้อมนอกว่า
อืม อืมขี่ด่วนมาเลย <laughs> มาเข้ามาพี่บัดนี้น้อง
ครับ
โอ้มันอุ่นตัวอยู่นี่นี่
เออ อืม มันอุ่นอยู่เอานั่งกันพุ่น
มาครับ
อืม
ผมต้องอิง
เออมาแล้วจ้าพี่น้องนี่ทั้งน้องทั้งพุ่นเพิ่นก็มาคู่
คือกันนั่งบ่ได้คือกันนั่ง
คู่ที่เจ็ดเท่ากับมาละคู่ที่เจ็ดเท่ากับได้
แบบนี้ ขาบ่ดีนะ
อืม
มัน ขึ้นยังไงล่ะ
อืม เอาสวัสดีงามๆเนี่ยเนาะทุกคนทุกคนเนาะสวัสดีงามๆจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
า
เห็นบ่เห็นคือกันบ่
อืม เอาสวัสดีงามๆเนี่ยเนาะทุกคนทุกคนเนาะสวัสดีงามๆจ้า คอมเมนต์เฮาเบิ่งหม่องไหนเนาะคู่เนาะฮะ
มันมาแต่ไสวะผักนี่
หืม บ่โจ้
เมียมา
เจ้าเห็นบ่
ฮะ
เมียมาแล้วไม่มีคนเห็น ผมกำลัง
คอมเมนต์อยู่ไสเนาะ
เริ่มเพาะ เพาะไอ้มันหลายๆแต่ว่ามักน้ำมันแพร่เร็ว
มีบ่
ครับมันคอมเมนต์ไว้ครับพี่น้อง
อยู่นี่
หืม
รายการนี้ทำ เนื้อหาสร้างขึ้นมาเพื่อเด็กมันขึ้นวางสินะ
แหน่มาว่าไปจังซั่นอีกเนาะบัดนี้เนาะ
เขาต้องไล่ไม่ได้ ไม่ออก
แม่นบ่
ลงไปก็ติดเหลืองไง
พี่น้องเพิ่นอยากคอมเมนต์เพิ่นก็คอมเมนต์บ่ได้นี่
อืม บอกเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องกันเด้อกดผิดบ่เฮ้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาไม่เด้อพี่น้องเด้อขอขมาลาโทษจ้าอืมเสร็จสิ้นเอ่อ
ไม่กล้าทำมันตอนนี้
ยกเลิกไปเลยบอกหรือ
ถ้าฝนตกนี่ตายเลยเด้ครับ
เออเดี๋ยวมันเขานั่นก่อนจะ
ว่าเสร็จสิ้นเนาะอืม
ถ้ามันปล่อยน้ำยาปุ๋ยเสียบเลย
มีหน้าเมษาจังซี้นะมัน
อันนี้
เปิดกล้วยก็
ปล่อยอีเลือดเลยครับ
อืม